ก็สวัสดีทุกคนด้วยเราอยู่กับช่องปีกายวันนี้ อ่า ไม่ได้ต่อเออ ลืมลืม เออผมจะเออดึกๆนะ วันนี้เราก็จะมา ผ่านด่าน medium ด้วยตัวแร ครับผม เดี๋ยวผมขอข้ามไปตอนที่มีตัวแรเลยละกัน
Doing the things that
โอเค ตัดจากไปตอนที่อยู่ใน map เลยละกัน โอเค ตัวแรกที่ผมจะวางก็คือ วางไปข้างหลักหนึ่ง ข้างหลักก็เป็นระดับแรนะ ผมสุ่มได้โคตรเท่ แต่ตันโคตรเท่ เออ ตัดไปตอนที่เวฟที่สิบเลยละกัน โอเค ผมจะวางตัวต่อไปละ ตัวต่อไปที่วางคือตัวพลุโอ้ คาเมล่าพลุผมชอบเรียกงั้นอ่ะ อืมขั้นแรกมันโจมตี มันโจมตีประมาณเออช่างเหอะขี้เกียจอ่าน แต่เป็นว่ามันมัน cooldown สามวิ ช้าแต่ damage แรง โอเค ข้ามไปตอนที่วางตัวใหม่เลยละกัน โอเค มันได้เวลาวาง Last Speaker Bed โอเค วางมาละ อัพเลย อัพเลย โอเค รอให้มันโจมตีไปก่อนเถอะ นี่ก็เวฟสิบเอ็ดแล้วอะ วางตัวอีกตัว นี่คอปเตอร์สปีกเกอร์ อืม โจมตีเบาแต่โจมตีเร็ว ว้าว อืม ชักจะนานเกินไปละ โอเค ผ่านไปตอนที่เวฟที่สิบห้าแล้วกัน ขี้เกียจละ ผมจะไม่บอกแล้วนะว่าผมจะวางตัวอะไรบ้าง เพราะนั้นข้ามไปตอนที่เวฟที่ ยี่สิบ โอเคผมจะ วางทีวีแมน สองตัว อัพด้วย นี่ไงเอาวางทีวีแมน อีกหนึ่งตัว โอ้ โห ซี บี ดี บี ดี กับร้องไห้กันเลยทีเดียว แหละมั้ง อืม อืม อืมวางทีวีแมนได้หลายตัวเลยไม่ได้ร้องไห้ อืม เอ๊ะ โอ้ ตัดไปตอนเว็บที่ยี่สิบเจ็ดเลยดีกว่า
Где черный пес? Успокойтесь. Здесь нет никаких собак. Запомните, если вы не бросите пить, очень скоро умрет. Слово «ром» и слово «смерть» для вас означает одно и то же.
โอเคเราต้องเข้าใจนะครับว่าใกล้ถึงเวลา แต่มันง่ายเกินไปวะการเอาตัว easy มาแค่แค่เนี้ย ก็ถ้าใครว่างๆก็ลองไปทำตามดูนะครับถ้าแพ้ผมไม่รับผิดชอบนะครับ ไปหยอกๆผมไม่รับผิดชอบอยู่ดีแหละ เอีย อืม ขี้เกียจแล้ว โคตรเกลียดเลย อืมเอ้ยเว็บที่แปดละ ขี้เกียจแล้วตัดไปตอนที่เว็บที่อยาก เว็บที่สามสิบเลยละกัน เว็บสามสิบแล้วบอสใกล้ออกมาแล้วสินะนี่คือครั้งสุดท้ายที่ฉันจะได้เจอแกแล้วบอสทอยเล็ต ที่ไง ซี บี ดี บี ดี Toilet วี สอง เดี๋ยวเข้า บอสทอยเล็ตเรา เฮ้ย ไม่ มันจะรอดไปได้ เออมันจะรอดไปได้แล้วมันจะรอดไปได้แล้ว
Замечательно.
ไปกันแล้วเออตัวพ่วงมาโอ้ขนหลับ ตึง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 โอ้หลับ
Запомните, если вы не
ใส่เพลงประกอบหลับได้เจ๋งมากเลยครับ
скоро умрет.
อืมขอทิ้งหมดแบบ
Для вас означает одно и то же.
อ๋อ โอเค ตัวนี้ด้วย โอเค รีวิวยุทธศาสตร์ยิ่งใหญ่ความตั้งใจเด็ดเดี่ยวมือนี้เราจะเคี่ยวทุบหม้อข้าว จำไม่ได้แล้ว ไก่วันนี้เอาวาง วาง หวังว่าเราจะชนะได้วางรัวๆเลย Yes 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 น่านผ่านโหมด medium ได้แล้ว โอ้ย กระโดด ตอนนี้ผมสามารถผ่านโหมด medium ได้กระโดดดึงๆเลย อ่า มันไปล็อบบี้ ก็เป็นไงบ้างครับวันนี้โอ้โหยุ่งยากมากเลย กว่าจะผ่านไปได้ใช้ตัวแรอะ โอเค ก็ผมตัวลาไปก่อนนะครับโอ้